ก็เหมือนกับเป็นการมอบความรัก ความห่วงใยในรูปแบบหนึ่งครับ
วันนี้ขอบคุณนะ ที่ไปเป็นเพื่อน แต่อารมณ์ร้อนเหมือนกันนะเราอะ
ผมทนไม่ได้นี่ครับที่เขามาว่าพี่อะ
แอร์นายเป็นคนดีมากนะ
ผมไม่ใช่คนดีหรอกครับ
พี่นั่นแหละเป็นคนดี พี่ทำให้ผมอยากเป็นคนดี
ขอบคุณ
พี่เดน
หึ
พี่คิดไม่ผิดใช่ไหมที่เลิกกับเขาแล้วมาคบกับผม
ทำไมถึงคิดว่าพี่จะคิดผิด
ก็ผมไม่มีอะไรเลย ผมไม่อยากให้ใครมองพี่ในแง่ไม่ดี ผมไม่อยากให้ใครดูถูกพี่ว่า